สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการเล่นเกม Smash It Go เป็นเกมกระดานที่ผมคิดเองนะครับ ซึ่งก็อาจจะซ้ำกับคนอื่นนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับใช่แล้วก็เป็นเกมที่ต้อง Smash แล้วก็เดินนะครับ เช่นนี้ครับ Smash กันแบบนี้นะครับ แล้วก็เดินไปมานะครับใช่แล้วครับ ก็คือวิธีเดินนะครับ ก็เดินธรรมดาเลยนะครับ ก็เดินสองสองช่องนะครับ แบบนี้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือชาร์จนะครับ ก็คือต้องต้องเป็นอันนี้ก็คือตัวหมากครับต้องกลับแบบต้องแบบต้องกลับกลับด้านได้นะครับ ต้องมีสองด้านนะครับ พอจะชาร์จก็กลับด้านแบบนี้นะครับ ใช่แล้วก็ตานั้นก็จะกลับด้านแล้วทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ใช่แล้วครับ แล้วก็พอตาที่สองปุ๊บก็จะเดินแบบยาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เดินอีกหนึ่งก้าวแบบนี้นะครับโอเคไหมครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็สมมติท่านผู้ชมนะครับ อยู่ใกล้อีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะสามารถแม็ก smash ได้นะแบบนี้นะครับแบบนี้ครับหนึ่งสองปุ้ง smash นะครับ แล้วก็เดินไปหนึ่งก้าวนะครับ แล้วเพื่อนท่านผู้ชมก็จะต้องถอยหลังอีกสามก้าวแบบนี้นะครับหนึ่งสองสามโอเคไหมครับ นั่นแหละครับ ก็แล้วสมมติถ้าแบบถอยหลังจะเป็นทางตันนะแบบนี้นะครับหนึ่งสองแบบนี้ครับแล้วเป็นทางตันให้แบบให้แบบถอยกลับมาแบบเป็นแบบทางตรงข้ามที่แบบไปนะครับนี่ครับพอแล้วแบบนี้บางแบบนี้ก็หนึ่งสองแล้วก็สามครับหรือถ้ามาแบบนี้หนึ่งสองแล้วก็สามแบบมาแบบนี้นะครับหนึ่งสองสามแบบนี้นะครับใช่แล้วก็ก็มันต้องมีอะไรให้เพิ่มอีกเยอะเลยนะครับ อย่างเช่น เพิ่มพื้นที่ในการเล่นเพิ่มคน เพิ่มกฎต่างๆ เพิ่มพลังวิเศษอะไรประมาณนี้นะครับใช่แล้วเขาก็ลองเล่นดูนะครับ ตอนนี้ก็จะไม่ใช่วิธีการที่วิธีการเล่นแล้วก็จะเป็นการการเล่นจริงๆนะครับเนี่ยสมมติถ้าผมให้ชื่อว่า A กับ B นะครับผมเป็น B นะครับจะได้ A เริ่มก่อนครับฉันมาเลยปึ้งปึ้งนี่ผมก็ชาร์จก่อนชึกแบบเฮ้ยน่ากลัวมากแบบนี้ครับเดินตรงนี้เลยนะครับก็ smash เลยนะครับหนึ่งปึ้ง smash ครับ เพื่อก็ผมไปฝ่าย A ก็จะก็จะต้องต้องโดนกลับมานะครับแบบนี้ครับหนึ่งสองสามในทางตันก็จะเดินเลยไปเดินไปมาไม่ได้นะครับ ก็ก็อาจจะโดน smash อีกรอบหนึ่งแบบนี้ครับ smash แบบนี้ครับโดน smash ผม smash ได้สองรอบเพื่อนผมโดน smash รัวๆเลยครับแล้วก็หนึ่งสองสามอันนี้โดนเดินกลับมาครับแบบนี้ครับ แล้วก็ตาตาของฝ่าย A แล้วนะครับได้ใช่แล้วครับ A ก็ดีนะครับอืมก็นะครับเอ่อชาร์จนะครับ ก็เดินครับอู้หนี Smash Smash ไม่ได้ครับท่านผู้ชม ก็ เออก็ยังไม่ smash ก็ ก็เดินทางนี้ก็ได้ปุ๊บแบบนี้โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ นี่ครับที่โจมตีนาย อันนี้ก็อ๋อ easy หนีไปกับเพื่อน อันนี้ก็นะครับ ก็ อันนี้ก็โจมตีแล้วไม่ได้ก็ โจมตีแบบนี้ดีกว่า เออ นี่ปุ้ง นึกแบบนี้โอเคไหมครับ นี่ก็ นี่ก็ชาร์จนะครับโจมตีนายเนี่ย Oh my god ไม่เป็นไร จะหนีดีกว่า นี่สงสาร เฮ้นายทำอะไรไม่ได้แล้ว อันเหรอ อืมแฮชบองแบบนี้ก็ถึงได้แบบสามตาแล้วตายแบบนี้ก็ผมก็โจมตีสามตาแล้วก็จบเกมเลยนะครับ ก็ จริงก็มีอันนี้ผมจะบอกนะครับว่ามันเพิ่มอะไรได้มาเองนะครับ ก็ อีกอันนึงคือเพิ่มสัญลักษณ์นะครับ เพิ่มคะแนนครับ หรือถ้าท่านเล่นแบบธรรมดาก็คือเล่นแบบแบบไม่มีแพ้ไม่มีชนะเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพลินจนหมดเวลาอะไรแบบนี้นะครับ เออนั่นแหละครับก็ นี่ก็คือผมแนะนำนะครับว่าเกมเนี้ยครับสมมติถ้ามีอะไรต้องทำก็ ทำอะไรที่ดีกว่าก็ได้ดีดีกว่านะครับว่าเกมมีเพื่อความเพลินนะครับเพื่อนอะ เพื่อนทำให้เวลาที่ไม่ค่อยมีประโยชน์มีประโยชน์ขึ้นนะครับนั่นแหละครับ ใช่แล้วก็ เพิ่มอีกอันนึงก็คือเพิ่มคะแนนได้ก็จะเป็นแบบพอแบบสมมติท่านผู้ชมได้แบบโจมตีอีกฝ่ายนึงแบบโจมตีฝ่ายเพื่อนได้นะครับแบบวิ่งแบบนี้ท่านผู้ชมก็ ก็แบบเขียนคะแนนตรงนี้นะครับ เขียนเป็นสัญลักษณ์ก็ได้หรือเขียนติ๊ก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 แบบนี้ประมาณนี้นะครับ ใช่แล้วก็นี่คือวิธีการเล่นนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย